ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำมอสลําเพลิน Official ค่ะพี่น้อง กับครัวคำมอสมื้อนี้จ้า เปิดครัวคำมอสวันนี้อ้าว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาเฮ็ดหยังกินคะมาเบิ่งกันพี่น้องจ้า
เอ้ยเฮ็ดน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสูตรเด็ดของคำมอดค่ะ ของครัวคำมอดเด้อพี่น้องเฮ็ดหยัง
เอาชิมมึงดูเอา
เฮ็ดหยังกินก่อนวะ
ทำไมท่านได้ใส่ผักชีวะ
คือสิเผ็ดแท้ล่ะคุณอืมแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาหมึก
แซ่บแล้ว
รสเด็ดสูตรคำมอส
แซ่บแล้วค่ะ
ผักนี่ล่างแล้วเด้พี่น้องล่างแล้วเด้อ
นะกับครัวคำมอสค่ะ เอาใส่น้ำน้ำปลานี่ข่อยกินกับอั่นข่อยซาวข้าวบ่แม่นติ
อืม
อืมคุณได้ถ้วยอะค่ะคุณแซ่บแล้วค่ะ
มันนี่ซื้ออัน ซื้อหนวดปลาหมึกมาพี่น้อง
หลานดอกซื้อ <laughs> น้องบอลไงพี่น้องจ๋า
ใส่บักนาวขวด
บักนาวหน่วยก็มีเด้อล่ะคุณแซ่บแล้ว อืมพี่น้องจ๋าเบิ่ง
น้ำจิ้มสูตรเด็ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดจ้ะ
เอาไหมฮะ
อืมมันแซ่บแต่รอบแรกแล้วแหม
อืม อันนี้เอาไว้นี่ละเพราะว่า บัดนี้สิตำไอ้นี่ได้บัดนี้
เอาโคกนี่เฮ็ดน้ำจิ้ม อันนี้ซีฟู้ดจ้ะ ซีฟู้ดเนาะ
โคกนั้นซีฟู้ด
เอา
บัดนี้โคกนี่สิเป็นใน
เอาโคกนี่บัดนี้สิเป็นอิหยัง
ตำข้าวปุ้นได้บัดนี้
ใส่ละข้าวปุ้นคือบ่เห็น
นี่เด้
ใส่
สวัสดีจ้า
เอาไผมาค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า โอ้ยไหวงามทะบุ
สวัสดีจ้าแล้วเลยหือ
โอ้ยมาตำถาดหน่อยเถอะจั่งใด๋ก็สิอิ่มกัน
ไอ้ไม่ขาดแน่เลย
อีกสำรอง
มันมีถาดน้อยติ
เอาเผ็ดไหมลูกเผ็ดไหม
เอาเอาเผ็ดไหมลูก
ไม่เอาเผ็ด เอาพริกสองเม็ดพอ
ไหว
เอาพริกสองเม็ดตอนเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
เอาไม่เชื่อเผ็ด
เดี๋ยวลูกสาวสิกินน้ำบ่ได้ เอา มันหลายโพดบ่สัน
แม่จ๋าหนู มี pop it สำรอง
จ้า pop it สำรองลูกไหนไหนแม่ดูสิ
จริงๆเราบักพริกเนี่ยเวลาเราตำเนี่ย
นี่คือ pop it หนู
แห้งลบปาน ใดก็แห้งก็แห้งผงมาใส่เลย
จ้ะเอาคือแยกหน้าเหนียวตำบักพริกซื่อๆพี่น้อง
ว่า
พริกมันจะเข้าตา
ก็ลองเข้าตาเบิ่งติล่ะ
<laughs> คำมอดเฮ็ดอิหยังขึ้น โอ้ยหน้ายู่ไปแล้วพี่น้อง
เจ้าฮักข่อยบ่
ตำพริกซื่อๆหน้ายู่
เจ้าฮักข่อยบ่
ฮักล่ะเนาะ
มื่นตาใส่น้ำเจียวนะ
บ่ฮักดอกซั้น
เนี่ยเอาเขาก็ยังลำอยู่เนี่ย
อีหลาฮักพ่อ
ก็ช่าง
อีหลาฮักแม่บอกฮักพ่ออีหลาฮักพ่อเอง
คันแม่น้องฮักอ้ายให้มื่นตาใส่น้ำแก้วเนี่ย
จ้ะ เจ้าไปมื้นผู้เดียวโลดค่ะนะ pop it ใส่ๆเอาลูก
แม่เบิ้งเบิ้งนี่ไรนี่ pop it
บ่มื่นใส่ข่อย
ตาลเขาได้ยังบ่ได้พี่น้อง
pop it คือ pop it นะคะหนูจะมาเล่นให้ดู
แสดงว่าเจ้าบ่ได้ฮักข่อยจ้ะ
บ่ฮักดอกพี่น้องเอ้ยก็สิให้ไปมื้นตาสนามแก้ว
หนูมัน หนูมันจะเสียงแปะแปะดูนะ
เอาใส่อิหยังค่ะน้ำตาลผงนัวนิดหน่อยน้ำตาลแล้วก็ อะไรแหน่บักนาวคุหน่วยเด้คุณ
อืมบักนาวหน่วยบ่ทันใจ แต่ว่ายี่ห้อนี่ดีอยู่มาตรฐานอยู่เดะ
มันหอมบ่แต่บ่ทันได้ชิมเบิ่งเดะล่ะแต่ว่าที่เจ้าใส่ในอั่นน้ำจิ้มนั่นมันก็แซ่บแล้วเดะล่ะตำข้าวปุ้นจ้ะตำข้าวปุ้นปลาแดกใส่แล้วติ
แซ่บจ้ะ
ข้อยบ่ห่วงหยังเดะพี่น้องข้อยห่วงปลาแดกย้านเลาบ่ใส่ปลาแดกให้ข้อยอืม
ตำบ่เผ็ดหลายนะว่า
เอาอุ๊ยอย่าใส่หลาย ยุงก็พอยุง
น้ำเปล่า น้ำสะอาดนิดนึง เพื่อตัดเค็มไม่ให้มันนั่นมาก แล้วก็น้ำสะอาด
โอ้ยบ่เห็นหุ่งเอาใส่แว่นก่อน
ก็น้ำสะอาดนั่นแหละพี่น้องเนาะบ่มีผู้ใดเอาน้ำเอาน้ำขีดสีกมาใส่หรอกหาว่าไป ต้องเอาน้ำสะอาดเออก็น้ำสะอาดนั่นแหละเขาว่า
โอ้แต่แซ่บแท้คือบ่ลวกอันนั้นใส่แหน่น่ะผักกันจองน่ะ
จริง ๆ แล้วนะ หนวดปลาหมึกอะลวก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 แล้วก็มาตำใส่เส้น
เอ้าคือบ่ลวกซั้น
ยืดตัวไป
อืมตักขึ้นมาอืมขนมเส้นก็บ่ตัดแหมพี่น้องโอ้น้ำลายแตก
ตัดเฮ็ดหยัง
ใส่ใบอันนั้นแหมใบหอมเปรย์น่ะจ้ะหอมเขียวเลื่อยน่ะ แม่นแม่นแค่นั้นพอ ผัก
เธอล่ะบ่กินผัก
แม่กิน ให้พ่อใส่ให้แม่
แม่กินน้ำหลามมันบ่
จ้ะ
มาเดียวพออีรอเดอพี
เอาใส่หอมรวมเลยเดี๋ยว ตักชิ้นใหญ่ๆเลย
มาเดียวพออีรอเดอพีมาเดียวพีจะดีเดอเบิร์ด
ชิ้นใหญ่ๆ แม่นนั่นล่ะ
ระเบิดเฮานะ
โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้อง
เฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดนเลย
อืมแซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอุ๊ยนั่นเอาจานอยู่ไสอีหล่าไปเอาถาดมาใส่เร็วถาดใหญ่อยู่ไสโอ้โอ้นี่ๆๆถาดนี้อันที่ลวกบ่ทันลวกทันบ่ปลาหมึกอะ
ลวกคันลวก
เอานี่ได้ถุงใส่ถุงไว้ค่ะ
ลวกปุ๊บก็มาเทใส่นี่สามสี่หัวนี่ก็บ่
เอามาติล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียบอันนี้ เสียบไฟตรงนี้
ทัน
ฮะ
อ้าวพี่น้องเอ้ยอ่า
อืม พี่น้องจ๋าตำข้าวปุ้นเอาขวดลงขวดลงเอาตำข้าวปุ้นรอบดึกจ้ารอบขยำมื้อแลงพี่น้อง
อะไรของพี่กาย
อืมเอาเอาผักลอกให้เบิดได้ไหมผักอยู่ในหม้อนั่นแหมในครกแหม
อ๋อ ฉันก็เล่นป๊อกอิดจ้า
อืมเอาส้อมบ่
ป๊อกอิดกันน่ะ
หือ
ป๊อกอ
ใส่มือหยุมใส่รถเปียง
ี ก็เล่นได้คือเก่านี่
บ่ต้องใส่ช้อน
เบิ่งเดี๋ยวสิเล่นให้เบิ่ง
อืม อืม
อื้อหือพี่น้องเอ้ยอืม
เอาไหม
เอ้ยจับให้
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดลูก
จ้าไม่จับให้พี่เขามา
มาค่ะพี่น้องกิน
เราลองชิมมือเดียว
กินข้าวแลงนำกันค่ะมื้อเนี่ยกับครัวคำมอดจ้ะมีตำข้าวปุ้นกับอิหยังก็ลวกอันหนวดปลาหมึกจ้ะ
ลวกหนวดปลาหมึกมัน
ลวกหนวดปลาหมึกพี่น้องจ้าเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า。